เอเลนไม่ของฉันอยู่นี่
ว้ายมีคนตามมาช่วยด้วยค่ะ
คนกำลัง
ลาก่อนมนุษย์หวนคืนสู่วานร
เอเลนมันเป็นของฉันอยู่นี่
พี่ทำหนู เบรดพูดต่อไม่ถูกใจสิ่งนี้
ลาก่อนความเป็นมนุษย์ โอ้ยโอ้ยโอ้
มิกาต้องการตัวคุณ
ถามสารเหรอว่าจะถามจริง
โอ้โห
มิกาต้องการตัวคุณ
ข้าคือพญาวานรเอเลนฉันไปแล้ว
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
ใครอ่ะ
แล้ว
ใครอ่ะ
พี่เอง
ใครอ่ะ
คนหล่อ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
เปิดเฟรนไฟดิ กูจะฆ่าคน
ฆ่าใครอ่ะ
ฆ่ามึงนั่นแหละ ไปทุกคนยังไงเราจะเริ่มยังไงกันก่อนดี อันนี้เราสามารถเคลื่อนย้ายแบบด้วยอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติได้แบบอิสระมากเลยนะมันเป็นเกม fan made ที่มันทำออกมาดีมากเลยอะแกอ๋อหน้าติด แล้วก็มันมีแบบว่าเครื่องยนต์หมดด้วยนะแบบว่าแก๊สหมดน่ะเราก็ต้องไปหาที่เติมแก๊สแถวนี้ซึ่งก็คืออยู่ตรงไหนวะ
อยู่ด้านล่างบนหลังคาตรงนี้พี่กิวก็มีใต้เนี่ยบันได
ไหนอะไหนอะชี้หน่อยชี้หน่อยชี้หน่อยพี่หาไม่เจอ
เห็นน้องไหมเนี่ย
ไม่เห็นไหนวะ
ยิงพูให้
อ่ะยิงพลุยิงพลุยิงพลุเออเห็นไหมมีระบบยิงพลุด้วยฉันเห็นแล้วไป
เห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วมิคาสะพาฉันไปหน่อย
ตอนนี้นี่ ถ้าบัญชาชาโทษทีนะฉันอยากกินขนมปังนะก็เลยกลับมาฐานก่อน
อ้าว
เป็นตัวอย่างนั้นเลย
แล้วมิคาสะใครวะเมื่อกี้
แต่จี้ปะมิกาสา
เอาจี้เหรอ เดี๋ยวไปเล่น Infection กันเถอะ
เอเลน
ไป
ไปเล่น Infection กันเถอะ
แป๊บนึงพี่
Infection คืออะไร
โอ้ยมีคนแกล้งหนีลงไป
โอเคเดี๋ยว change เกมให้ Infection นะคะ Infection จะเป็นเหมือนเกม Infection จะเป็นเหมือนเกมติดเชื้อนะคะทุกคนคือใครคนไหนตายก็จะเป็น hunter นะคะ
พยายามยิง
จะมี five win เดี๋ยวเอาด่านเป็น ป่าแล้วกันนะ
วะ
โอ๊ย
กำลังมันเลย
อ้าว
เพิ่งเปลี่ยนอาวุธมาเมื่อกี้ มีดฟันอะตอนอยู่กลางอากาศแล้วหอกสายฟ้าคือแบบระยะใกล้แม่งสู้ไม่ได้เลยนะเว้ย
เฮ้ยไม่ต้องใช้
โอ้ยต้องใช้ดาบอย่างเดียวอ่ะหมดเนี้ย
ใช่เพราะฉะนั้นระเบิดไม่ใช่ใช้ได้เป็นผลนะครับ
ชาชาพร้อมแล้วอ่ะ
ทำไมมีปืนนะ
เอาทำไมมีปืน
อยากรีตัวละครเนี่ย
อันนี้เราเป็น infection ค่ะเราก็ต้องหลบหนีจาก hunter เราสามารถกด tab ได้ว่าใครเป็น infected แล้วจากนั้นเราก็ต้องหนีจากคนนั้นค่ะ
ใครอ่ะใครเป็นอ่ะ
โอ้ยรัน
ใครเป็นอะ
กับ เฟิร์สอ่ะ
ใครหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลย
กูไปละ
รันกับเฟิร์สเหรอ
คนที่เป็นจะไม่มีสัญลักษณ์บนหัวนะพี่ระวังเด้อแต่ว่าคนที่ไม่เป็นอ่ะจะไม่จะมี
ไอ้บ้าไปแล้ว ฉันเห็นนะตรงนั้นอ่ะ
อ๋อมีสัญลักษณ์ก็อยู่ตรงนู้นนะสิ ฉันเห็นนะ
ฉันก็เห็นนะตรงนั้นนะใครบินแนวแนวแนวเนี่ย
ฉันยิงปืนไม่ได้ด้วยน่ะ
ใช่เหมือนมันให้เราหนีอย่างเดียวอ่ะ
ว้ายพ่อมาช่วยด้วย
มาแล้วแล้วมันใครกันเนี่ย
ใส่ก็เซ่ใส่ยบีใส่ดิเอกอะ
ไหนวะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เจอแล้ว
เข้าไปเข้าไป
เจอแล้ว
เติมแก๊สก่อน
อือหือ ลาก่อนมนุษย์หวนคืนสู่วานรไปแล้ว
เจอหน่วยสำรวจเถื่อนแล้วเห็นแล้ว
เติมของไม่ได้เออไปเติมด้านล่างก็ได้วะตรงนี้ขึ้นยากยาก
เฮ้ยเดี๋ยว คนที่เป็นจะมีสัญลักษณ์หรือเปล่านะ
มีมี
ใช่พี่
คนที่เป็นจะไม่มีนี่
เขามีสัญลักษณ์ขึ้นหัวหมดเลยนี่
คนที่เป็นจะไม่มีไม่ใช่หรอ
ค่ะพี่คือคนที่เป็นสัญลักษณ์ขึ้นหัวก็คือผู้เดียวกัน
ที่เป็น
เอานี่กูหนีทิพย์มาตลอดเลยเหรอเนี่ย
คนที่ไม่มีสัญลักษณ์บนหัวคือฝ่ายตรงข้ามครับ
อ๋อเนี่ยทำให้ฉันตกใจ
อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ยน้องเป็นพวกเดียวกัน
เบลดรูตูขอเติมด้วย
จริงๆแล้วน้องเป็นพวกเดียวกันแต่พี่เดินหนีน้องอ่ะ
อ๋อโน
เราไม่สามารถเปลี่ยนอาวุธได้นะคะโหมดนี้ก็คือคนไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากหนี
เธอมันโกหก
โอเค เฮ้ยฉันเจอแล้วมันอยู่ข้างล่างไอ้พวกติดเชื้อ
เอ้ยแล้วเอ้ยแล้ว
จะโควิดมาแพร่ถือ
เยอะ
อ้ายมีคนติดโควิดแล้ว
ฉะนั้น ขอย้ำอีกทีนะคะคนที่ตายแล้วสามารถเป็น infected และไล่ล่าคนอื่นได้ต่อนะคะ
เอเลน
เออ
เอาไม่มีเอเลน
มาเลยตรงนั้น
ไม่พี่ หนูไม่ยอมพี่ตุยตูดหนูหรอก
ใครล่ะ
ใครอะไม่รู้
ใครอะ
มันเป็นของฉันเดี๋ยวนี้เอเลน
พี่อย่ามายุ่งกับหนูพี่
เอเลนเป็นของฉันเดี๋ยวนี้
พี่
ว้ายมีคนตามมาช่วยด้วยค่ะ
คนใครนะ
ลาก่อนมนุษย์หวนคืนสู่วานร
เอเลนมันเป็นของฉันเดี๋ยวนีู้
พี่อย่าทำหน เบรดพูโตไม่ถูกใจสิ่งนี้
ลาก่อนความเป็นมนุษย์ โอ้ยโอ้ยโอ้
มิกาต้องการตัวคุณ
ถามสารเหรอว่าจะถามจริง
โอ้โห
เมกาซ่าต้องการตัวคุณ
ไปนู่นแล้วต้องไปดักว่ะต้องดักว่ะมีคนหนึ่งไล่คนหนึ่งดักอ่ะ
ฉันได้ยินเสียงมันใครสักคนตามฉันมาอยู่น่ะ
รู้หรือเปล่าว่าข้างหลังเรามีคนตามมา แต่รู้ตัวหรือเปล่าเบลโชโต ใครว่าเบลโชโตเนี่ย
No Then don't have a belt to throw anymore.
โอ้ shit โอ้ shit
สวัสดีฮะ
เบลโชโต
โอ้ shit
You spin me right round baby
Round right round when you go down when you go down มีคนตามช่วยด้วย
round.
ทำอะไร มาทำอะไรตรงนั้นแหละ
ใครน่ะ โอ้ยเติมของหมดแล้วอะ
อย่าทำหนู
ไอ้โนมเจ้าของอยู่ดีกว่าขอจิ้มหน่อยนะไอ้โน
แค่เบลทูโต
เฮ้ยเติมของไงอะ
แก๊สจะหมดแก๊สจะหมด
เอาเติมแก๊สนี่เติมอะไรสะพาย ขอจิ้มหน่อยนะ <laughs> โอ๊ยติด อ้าว
โอ้โหเวลาหมด
อ้าวทำไมชนะ
อะไรกันครับเนี่ย
ไม่ค่ะพี่
ทำไมเวลามันนับเร็วจัง
คนชนะครับคนชนะเดี๋ยว
อ๋อคนชนะ
ทำไมเวลานับเร็ว
หนู
อ๋อ
จัง
ฉัน
นับเดือนเหรอเดี๋ยวนะ มัน limit แค่8ไอ้3 นาทีอะพี่
อ๋อ3 นาที
เหมือนกับเกนชินเลยดิ
ไอ้
เฮ้ยรอบนี้อเลนกับจุลายเป็นว่ะ
ใช่ เอ้ยอะไรกับอิงว่ะแต่อิงไม่คุยกับเราอะพี่ อะไรเอ้าเอ้า
เอา
ไม่รู้
โอ้โห
เอาทำไมคนนั้นมันกากจังเลยวะมันโดนง่ายง่าย
แม่นจังวะ โอ้เขาไม่ได้ไปหัดเล่นก่อนนี่หว่า
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรผ่านหน้ากูไปวะเนี่ย ลาก่อนมนุษยชาติกูจะไปเป็นวานรแล้ว
ไข่เขาเลื้อยอยู่ด้านล่างวะเนี่ย
ข้าคือพญาวานรเอเลนฉันไปแล้ว
ทุกคนเห็นป่ะทุกคนเห็นป่ะ
ทำอะไรมีคนติดร่องติดร่องใครวะ
ไปแล้ว
ไปไหน ไปไหนเดี๋ยวจะดีจะไปไหน
ฉันเห็น ฉันเห็นนะ
เห็นใครวะ
อุ้ย เดี๋ยวถามจริง
ว้า ย ลาก่อนความเป็นมนุษย์
อเลนมันเข้มเลยเว้ยจะบอกให้อเลนมันโคตรเก่งเลย
อะไรอย่างช่ำอะไรอย่างช่ำ
เฮ้ยเจอละ
เออจุกจุก
เรียกว่าการด่าอย่างมีศักดิ์ศรี
เพื่อมนุษยชาติกูจะกลายเป็นผี
อ้าว
เนี่ย
อะไรเนี่ย พี่ก็เดิน เอ้ยผู้ล่าอยู่ไหนกันจะถามจริงก็เนี่ย
ฉันว่ามันซ่อนอยู่สักที่หนึ่งนี่แหละ
เอ้ยจะหมดเวลา
จะหมดเวลาเฮ้ย
พี่น้องขยับอยู่พี่ตอนแรกน้องก็ซ่อนแล้วตอนนี้น้องขยับอยู่
อยู่ตรงตึก อยู่ตรงตึกคนแล้วรวมพลังอยู่ตรงตึกค่ะในเห็นป่ะน่ะลอยอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหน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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ทิศอีทิศอีทิศอีมันหนีอยู่มันหนีอยู่ ทิศ W แล้วดักหน้ามันหนึ่งคน
ฉันเห็นแล้วเป้าหมาย ถ้าในการบิดเบี้ยวของโลกใบนี้
เออ
ตัวนั้น บินไม่ขึ้นอ่ะ
เล่นยากว่ะ
ใครคือเทนนี่ นี่เป็นอะไรอ่ะอ๋อพี่คิว
เอ้าเอากูเป็นเหรอเนี่ย
รวมพลัง
โอ้แย่แล้ว
โอ้เชียด
โอ้โน
รวมพลัง
พวกนายอยู่ไหนนะเพื่อนๆ
ขอหน่อยสิขอหัวมันให้ฉันหน่อย
สาชาฉันมีหัวมันสองหัวในกางเกง ฉันจะเอาให้เธอเดี๋ยวนี้แหละ เธออยู่ไหนน่ะ
อ้าว เอ้ยได้แล้วฉันได้หัวมันแล้ว เดี๋ยวนะ ค่ะชายอยากได้กินหัวมันอีก
รอด้วยสิ
หัวมันอยู่ไหน
มีคนจุกมีคนจุก
คิดว่าเธอจะตามฉันทันอย่างนั้นเหรอ
เอ้ยเขาจะบอกว่าพี่คิวตามเขาไม่ทันหรอก
Help Help ตามไม่ทัน
เอ๊ะแถวนี้มีคนไหมนะ
เติมแป๊บ
ไหนกันหมดนะ
ไปไหนกันหมดนะ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันเริ่มไม่บินกันแล้วมันเริ่มซ่อนกันแล้วอะ
ไอ้ทำไมไม่ดิฟกันแล้วอ่ะเสียใจอะเนี่ย
ขี้เกียจดิฟน่ะเบลทูธอยากเป็นคนบ้าไม่อยากเป็นไททันน่ะ
อ๋อ
เขาเริ่มไม่ดิฟกันแล้วอะเขาซ่อนอะ
นายจะไปไหนเนี่ยนายไปไหน
นี่ไงพี่น้องเจอละ
เฮ้ย
ฉันลงมาหาพวกเธอข้างล่างแล้วนะ
อยู่ต้นไม้นี่
นายไปไหนนายไปไหน
เจอแล้วอยู่บนต้นไม้
คนอยู่บนต้นไม้
เอ้ยมีคนอยู่ในนี้ เออ
เย้ มันตามทันได้ยังไงวะ
หนูดักหน้าพี่นะโดน
แน่นอน
เอ้ยเหลือแค่
พี่เห็นอะไรแวบ
มันมีคนอยู่ในตึกหรือเปล่านะเหมือนเมื่อกี้น่ะอยู่ไหนกันนะ
คนดี
เป็นไปแล้ว
อะไรอยู่ข้างล่างอะไรอยู่ข้างล่าง
อะไรมันเป็นแล้ว
พี่อะไรเป็นแล้วเหลือใครอ่ะ
อ้าวเหรอใครอะใครไม่รู้นี่ไงคนไอ้เฟิร์ส
เปียว
เหลือเฟิร์ส โอ้ย ทุกคนค่ะ
ที่ผายกูจะฆ่าได้ไหมเนี่ย
นัดยิ่งกับพี่โอ้ไม่นะ
โอ้โน มาให้กัด
อาจี้แบกด้วยนะพี่ฆ่าใครไม่ได้เลยวะ
แย่แล้ว
จากประสบการณ์กูไปซ่อนดีกว่า
แย่แล้วอย่างนั้นเหรอ
พวกเขาจะซ่อนกันแล้วนะพี่
จะซ่อนดีกว่านะเดี๋ยว
มีเดลี่
ลาก่อนความเป็นมนุษย์หวนคืนสู่วานรเรียบร้อย เฮ้ยผู้ล่าอยู่ไหนหมดอะ
เอ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนกันหมดอะผู้ล่าเหรอ
ไหนได้แอบอยู่ไหน
ไม่บอกบอกก็รู้ดิ
เอ๋บอกก็รู้ว่า
อยู่ไหนวะ
บอกก็รู้ดิวะ
ใช่แล้วนะรอบนี้เราหาไม่เจอเลยเขารู้กันหมดแล้วว่าต้องทำยังไง
ฉันเห็นแล้ว ไอซีแล้วฉันเห็นถึงความบิดเบี้ยวของโลกใบนี้แล้วเฮ้ยพุ่งไม่ดีเอ้ย
เขาใช้วิธี ทำเวลา
ฉันเห็นถึงความ
เดินทางเข้าเวลา
ซ่อนแอบ
บิดเบี้ยวของโลกใบนี้แล้ว
มนุษยชาติอย่างเราจะต้องรอด
อยู่ไหนกันเนี่ย
ถ้าไม่มีหัวมันฉันก็ไม่ออกไปหรอกนะเดี๋ยวนะใครผ่านหัวฉันไป
ใครมาไล่น้องเนี่ยไป
ไอเดี๋ยวนะมิคาสะนี่หว่า มิคาสะ หยุดเถอะนะ
ไหนกัน วันนี้
จะฆ่ามึงจะฆ่ามึง
ไปไหนไปไหน
จุก
มีคน
จังหวะนี้แหละปาขึ้นไปปาโดนจะไปแย่แล้ว
นี้
เฮ้ยต้องโดนละ เฮ้ยมืด
จงไม่เห็นหนู หนูเป็นเพียงอากาศ
อากาศจริงหรือเปล่า
หนูเพียงอากาศ
เฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนแล้วแม่งเอ้ย
นี่ใครเนี่ย
มีคนไล่ล่ากันอยู่ตรงนั้นว่ะ มีคนไล่ล่ากันอยู่
โอ้
เขาไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่บอก
โดน เขาจุกเก่งมาก
ไม่บอกหรอกนะ
ก่อนจุกที่แท้ทรูยังไงล่ะ
จุกมันจุกมันจุกมันจุก
โอ้โห ป่าพึ่ง
เออสวยแล้วจี้แบ่งด้วยพี่จะฆ่ามันได้เลยเว้ย
ไม่นะอเลนอเลนไม่
แล้วพวกเจ้าจะเสียใจ
แต่พวกเจ้าจะได้รู้ถึงความโหดร้าย
เติมแก๊สเติมแก๊สแก๊สหมดแป๊บนึง
ไม่มันได้ตัวดีไปด้วยแม่ง
ข้าเห็น ข้าเห็นทุกอย่างว่าเจ้าอยู่ในนี้กัน
ในนี้ในไหนวะ
อ๋ออยู่ในนี้กันงั้นเหรอ
ในไหนก่อน
ในตึกนี้
ตึกไหนอ่ะ
อุ้ยอุ้ยแกนหมด
นั่นดิ เออพี่ก็แก๊สจะหมดเหมือนกันว่าพี่ว่าพี่ก็ต้องไปเติมแล้วแหละ
โอ้
งั้นเราเติมแก๊สกันดีกว่านะ
แก๊สอะไปกันเถอะ
เอ้ยไม่มีไม่มีอย่าเข้ามา
พี่เขาไม่เจอเราหรอก
ไม่มีใครเติมแก๊สอยู่จริงๆ
พี่ก็ยืนอยู่ข้างน้องไม่ใช่เหรอพี่
ชิบหายมันมีคนได้คนหนึ่ง ไอ้เฟิร์สไอ้เหมียวเหมียวไอ้ไก่กุ๊กกุ๊กแม่ง
เฮ้ย ไปไหนกันวะ
อ้าว left the server ไปแล้ว
น่าจะหลุด
หลุดไปแล้วหนึ่ง
น้องไม่แน่ใจ ไปไหนกันแล้วอะ
เปล่าไม่ได้กำลังจะเติมจริงๆเปล่า
เฮ้ยพี่น้องก็อยู่ข้างพี่ไง
เอาเหรอจริงเหรอ
อยู่ไหนหรอ
ใช่น้องอยู่ข้างพี่ไงเนี่ยเติมมันอยู่เนี่ย
เราอยู่ข้างๆกันเลยเหรอ
อยู่ไหน
ไม่บอก
อยู่ในใจเสมอ
ฮูบอ
รู้เปล่าว่าเรามีพลังของราชาไททันอะ
อ้าว 5 วิสุดท้ายแล้วนี่หว่าหวนคืนสู่วานร
แม่งแอบไปจนจบเลยเหรอเดี๋ยวเจอพลังของราชาไททันรู้เปล่าว่าคืออะไร
คืออะไรอ่ะ
3 2 World ไงสไนด์
โอ้โห